การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในอาชีพพนักงานสำนักงาน พนักงานสำนักงานคือบุคลากรที่ทำหน้าที่ในสำนักงาน ต้องนั่งทำงานในออฟฟิศเป็นเวลาอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง มักมีความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆ ได้แก่ อาการปวดหัวไมเกรน อาการปวดตาน้ำตาแห้ง เพราะการนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินวันละ หก ชั่วโมง พฤติกรรมนั่งทำงานตลอดเวลาไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ยังส่งผลให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออักเสบ และปวดเมื่อยตามอวัยวะต่างๆ เช่น ปวดคอ ปวดมือ ปวดนิ้วมือ มือเท้าชาได้ เนื่องจากลักษณะการอาชีพทำให้พนักงานสำนักงานไม่มีเวลาไปออกกำลังกายภายนอก การออกกำลังกายในที่ทำงาน หรือขณะนั่งโต๊ะทำงาน จึงเป็นทางเลือกที่ทำได้ง่ายที่สุดและทำได้ตลอดเวลา วิธีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับพนักงานสำนักงาน ก่อนการออกกำลังกายจะต้องอบอุ่นร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สำหรับรูปแบบและชนิดของการออกกำลังกาย ควรเป็นแบบแอโรบิกเช่น การเดินเร็ว การเดินขึ้นลงบันได การวิ่งเหยาะ การว่ายน้ำ การขี่จักรยานหรือการเต้นแอโรบิก ในกรณีที่ไม่สามารถจัดสรรเวลาไปออกกำลังกายในสถานที่ออกกำลังกายได้ พนักงานสามารถออกกำลังกายแบบกายบริหาร คือทำท่าแบบอบอุ่นและคลายอุ่น แต่ต้องทำนานอย่างน้อยวันละ สิบห้า นาที วันละอย่างน้อย สาม ครั้ง หลังจากออกกำลังกายจะต้องคลายอุ่นกล้ามเนื้อประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมสำหรับอาชีพพนักงานสำนักงาน มีดังนี้ ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างและบ่า วิธีปฏิบัติ นั่งบนเก้าอี้หรือยืน ลำตัวตั้งตรง เอียงศีรษะลงทางด้านขวา จนรู้สึกตึงบริเวณต้นคอและบ่าข้างซ้าย หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง สิบถึงสามสิบ วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อไหล่ วิธีปฏิบัติ นั่งบนเก้าอี้หรือยืน ลำตัวตั้งตรง ยกมือขวาไปจับที่ไหล่ซ้าย โดยให้ท่อนแขนขนานกับพื้น ใช้มือซ้ายจับที่ศอกขวา พร้อมกับดึงมือเข้าหาลำตัว และบิดหน้าไปทางด้านขวาจนรู้สึกตึงบริเวณไหล่ขวา หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง สิบถึงสามสิบ วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้ออก ไหล่ และแขน วิธีปฏิบัติ ยืนหรือนั่งลำตัวตรง ผสานมือ เหยียดแขนไปด้านหลัง แขนเหยียดตรง หลังตรง ยืดอกขึ้น ค่อยๆยกแขนขึ้นจนรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าอก ไหล่ และแขน หยุดนิ่งค้างไว้ สิบ วินาที ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนบน วิธีปฏิบัติ นั่งบนเก้าอี้หรือยืน ลำตัวตั้งตรง ผสานมือทั้งสองไว้บริเวณอก พลิกฝ่ามือไปด้านหน้า แขนเหยียดตรง คูหลังเล็กน้อยจนรู้สึกตึงบริเวณสะบัก หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง สิบถึงสามสิบ วินาที ท่าเหยียดหลังมือ วิธีปฏิบัติ ยกแขนขวาขึ้นระดับไหล่ เหยียดตึงไปข้างหน้า คว่ำมือลง ใช้มือซ้ายจับบริเวณนิ้วทั้งสี่ ออกแรงดึงนิ้วเข้าหาลำตัวจนรู้สึกตึงหลังมือและปลายแขนด้านบน ค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง ท่าเหยียดฝ่ามือ วิธีปฏิบัติ ยกแขนขวาขึ้นระดับไหล่ เหยียดตรงไปข้างหน้า กระดกมือขึ้น ใช้มือซ้ายจับบริเวณนิ้วทั้งสี่ ออกแรงดึงนิ้วเข้าหาลำตัวจนรู้สึกตึงฝ่ามือ ปลายแขนด้านล่าง ค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง ท่าหมุนลำตัว วิธีปฏิบัติ บิดตัวไปทางด้านขวา หน้ามองตรง ค้างไว้ สิบ วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง ทำต่อเนื่อง แปด ครั้ง ข้อแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันและลดปัญหาสุขภาพเนื่องมาจากท่าทางการทำงาน หนึ่ง วิธีป้องกันและรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อบริเวณคอและไหล่ สามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่น การปรับบริเวณที่ทำงานให้เหมาะสม เปลี่ยนอิริยาบถในการทำงานหรือเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จัดสภาพโต๊ะทำงานให้เอื้อต่อการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกต่อการเคลื่อนไหวในการหยิบสิ่งของต่างๆ ฝึกอิริยาบถการนั่งทำงานให้เหมาะสม เช่น ปรับท่านั่งใหม่ ยืดตัวขึ้นเพื่อให้หลังตั้งตรง และควรพักสายตาจากจอคอมพิวเตอร์หรือเปลี่ยนอิริยาบถ วิธีประเมินผลการออกกำลังกายด้วยตนเอง ปัญหาของพนักงานสำนักงานคือ การใช้กล้ามเนื้อเป็นเวลานาน จนกล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็งและคลายตัวไม่ออก การบริหารร่างกายและยืดเหยียดร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยท่าทางที่ถูกต้อง จึงเปรียบเสมือนการสร้างภูมิคุ้มกันต่อปัญหาต่างๆเหล่านี้ วิธีประเมินอย่างง่ายเพื่อดูว่าการออกกำลังกาย หรือบริหารร่างกายที่ถูกต้องได้ผลหรือไม่คือ อาการปวดของกล้ามเนื้อในตำแหน่งต่างๆของร่างกาย บรรเทาหรือหายไปในที่สุด ร่างกายมีความกระฉับกระเฉง สามารถเคลื่อนไหวตัวได้ดี และมั่นคงขึ้น กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย